แม้ว่าจะยังไม่ใช่สำหรับปีนี้ แต่เชื่อเหลือเกินว่าเหล่า biker ทั้งหลาย ต่างก็เฝ้ารอจับตาดูอย่างใจจดใจจ่อ ว่าเจ้า
All New Yamaha Yzf-R3.
นั้นจะถูกพัฒนาไปในทิศทางไหน เพราะหลังจากที่น้องเล็กแห่งตระกูลอาอย่าง
All New Yamaha Yzf-R15.
ได้ถูกเผยโฉม ก็สร้างความสั่นสะเทือนไปทางวงการ ที่มาพร้อมกับออปชั่นต่างๆที่โดนใจกันสุดๆแล้ว คำถามต่อมาก็คือแล้วการเปลี่ยนแปลงของ
YZF-R25 R3.
โฉมใหม่ล่ะ จะมีทิศทางเป็นอย่างไรกันบ้าง วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ด้วยกันจากข้อมูลบางส่วนที่เผยออกมาข่าว ลือภาพ
Render.
และอ้างอิงจากการเปลี่ยนแปลงของตระกูล
Capital R.
โฉมใหม่ในเจเนเรชันนี้กันดู อย่างแรกเลยในเรื่องของการดีไซน์นั้น ทางเราเชื่อว่าตัวรถเองจะฉีกแนวการออกแบบจากตัวเดิมไปอย่างชัดเจน โดยหลักๆแล้วจะอ้างอิงถึงเส้นสาย และแฟริงมาจากทั้ง R1 R6 และ R15 ในเวอร์ชั่นล่าสุดที่ไฟหน้านั้นจะเป็นแบบ
LED.
สองดวงหลบใต้หน้ากาก มีความโฉบเฉี่ยว และดุดันมากขึ้นยิ่งกว่าเดิม และก็มีความเป็นไปได้สูงที่ R25 R3 เวอร์ชันใหม่นั้นอาจจะมีไฟหน้าสี่ดวงด้วยกันนับไฟกลม
LED.
อีกสองดวงด้านล่างเข้าไปด้วย และในส่วนของแฮนด์บาร์นั้นคราวนี้น่าจะมาแบบจับโช้คใต้แผงคอกันแล้ว เพื่อความเป็น sport racing ที่มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง อีกอย่างที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของการทำ
Aerodynamic.
จากตัวแฟริงนั้นจะต้องถูกพัฒนาไปมากกว่าเดิมอย่างแน่นอน อ้างอิงจากรุ่น R6 ที่ออกแบบมาได้ดีที่สุดในคลาสตัวเองเลยกับโฉมปัจจุบัน ส่วนในเรื่องของออปชั่นต่างๆนั้นอย่างระบบกันสะเทือนหน้านั้น ก็คาดว่าจะใส่โช้คอัพแบบ
USD.
หรือว่าแบบหัวกลับมาให้อย่างแน่นอน รวมไปถึงความเป็นไปได้ของออปชั่นอย่างพวก slipper clutch โหมดในการขับขี่คันเร่งไฟฟ้า หรือแม้แต่
Traction control.
ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ก็อาจจะใส่มาให้ด้วย ส่วนระบบเบรกนั้นยังคงจะเป็นดิสเบรกเดี่ยวทั้งหน้าและหลัง ทั้งนี้ต้องมาดูกันว่าจะใช้บริการคาลิปเปอร์ของยี่ห้อไหน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้จะถูกกำหนดทิศทางด้วยปัจจัยเรื่องราคาเป็นสำคัญ เพราะหากว่าสังเกตในช่วงหลังแล้ว ทางค่าย
Yamaha.
เองนั้นได้เน้นในเรื่องของออปชั่นแบบไม่มีกักเลย อีกอย่างรถในคลาส 250/300 นี้ก็ถือว่ามีกลุ่มเป้าหมายในท้องตลาดอย่างกว้างขวาง หากว่าออกแบบมาได้โดนใจแล้วละก็ เรื่องยอดขายไม่ต้องเป็นห่วงเลย ทั้งนี้ต้องดูในเรื่องของราคาที่จะวางจำหน่ายอีกครั้ง ว่าจะปรับเพิ่มจากรุ่นเดิมไปเยอะหรือไม่ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตำแหน่งท่านั่ง และเบาะนั่งนั้นน่าจะกระชับมากขึ้นกว่าเดิม เน้นความสปอร์ตให้มากขึ้น มาสู้กับคู่แข่งคนสำคัญอย่าง CBR 250 RR 300 RR หรือแม้แต่ Ninja 250/300 คันใหม่ที่กำลังจะมาในอนาคตนี้ ถ้าชอบฝากกด Subscribe ให้สิริด้วยนะคะ